สวัสดีค่ะ มาพบกับ Niddeiyw Ford กันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะนี่จะพาทุกคนมารับชมเจ้าตัว Next Gen Ranger Sport เป็นขับสี่นะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ข้างหลังนี้เป็นสีเทานะคะ คอนเซปต์ของเขาโตขึ้นผมจะเป็น F หนึ่งห้าศูนย์ เดี๋ยวนี้จะพารับชมก่อนนะคะ ว่าตอนนี้น้องเริ่มเติบโตไปถึงไหนแล้วค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าน้องได้ตกแต่งอะไรไปบ้างแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือใส่กันแท้งนะคะเป็น Hamer ค่ะ แต่ใส่สีดำนะคะ จะอยู่ด้านล่างเลย อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้น้องเปลี่ยนแม็กแล้วนะคะ แม็กยางแล้วค่ะ ยางเป็นของโตโยนะคะ ขนาดยาง สามศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แม็กเป็นของแวมไพร์ค่ะ ออฟลบ สี่สิบสี่ นะคะ มาดูปีกนกนะคะ ปีกนกก็เป็นของ Profender เลยค่ะ หล่อๆนะคะ พร้อมลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะ ก็เป็นของ Profender ค่ะ อ่ะ แล้วก็จะมีส่วนบันไดด้านข้างนะคะ เป็น Hamer ค่ะ ส่วนในว่าเอ่อในโช้คอัพนะคะ ก็จะเป็นของ Profender เช่นเดียวกันนะคะ คือแบบจัดเต็มจริงๆค่ะคันนี้ เพราะน้องจะไปเติบโตเป็น F หนึ่งห้าศูนย์ ด้านหลังกันชนท้ายก็เป็นของ Hamer นะคะ สปอร์ต สี่คูณสี่ สีเทาดำ ตอนนี้ก็เริ่มจะเติบโตแล้ว ภายในอาทิตย์นี้นะคะ ก็จะพาน้องไปแปลงโฉมหน้าเป็นหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ มารอติดตามชมกันนะคะ ว่าน้องจะหล่อเท่ขนาดไหนเมื่อน้องเติบโตเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ครั้งนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ